โอเคมาทุกคนเราก็มาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับหวังว่ามันจะได้ผลดีนะครับผมไปเฮ้ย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 อยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนของ Diw tv ด้วยนะครับก็สวัสดีนะครับผมมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน map Bloxfruits นะครับผมทุกคนอ่ะและในวันนี้ผมจะทำอะไรนะทุกคนในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาใช้สูตร FC นะครับในการสุ่มผลปีศาจนะครับทุกคนแต่วันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยจะคัดมาแต่สูตรขลังๆนะครับทุกคนก็ที่แบบว่าเออเนี่ยพี่ผมใช้สูตรนี้ได้แบบผลนู้นผลนี้แบบเยอะอะไรเงี้ยเราจะลองมาใช้กันดูนะครับแล้วดูซิว่าดวงผมเนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะครับโอ้โหแต่ดูจากไอ้หน้าหมานี้แล้วก็ไม่น่าจะดีหรอกนะ <laughs> โอเคช่างมันมันไม่น่าจะเกี่ยวกับหน้าหมาของเรานั่นแหละนะทุกคนเออไม่น่าเกี่ยวหรอกโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับทุกคนโอเคก็ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันดีกว่านะครับโอเคครับไปกันเลยโอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยก็มาเริ่มดูสูตรแรกกันเลยดีกว่านะครับโหผมดูสูตรนี้แล้วน้องที่เขาสุ่มได้แล้วทุกคนคือแบบว่าโคตรจะขลังนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะขลังแค่ไหนครับขลังจนกูลืมหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้โอเคทุกคนครับก็สูตรของน้องนะครับก็น้องเขาชื่อว่าอะไรเนี่ยอ่านผมอ่านไม่ออกครับช่างเลยช่างมาเถอะแล้วกันนะครับโอเคทุกคนก็หนึ่งนะครับผมเอา skill แรกของผลที่ใช้อยู่นะครับใส่ เอ็น พี ซี ที่สุ่มผลอ่าสองคือเดินวนรอบ เอ็น พี ซี ห้ารอบสามสุ่มเลยได้ผลมังกรสิบรอบเวนอมหกรอบได้พาร์ทสี่รอบได้ฟินิกแปดรอบดอสามรอบครับเฮ้ยเอาดีเรามาอ่านดูความคิดเห็นมัวเปล่าได้ดิโมวะได้ระเบิด <laughs> โกหกทำสามสิบกว่ารอบได้ระเบิดหนามแล้วก็บาร์กี้เฮ้ยอันนี้จะฟงกันหรือเปล่ามาเดี๋ยวเราลองใช้นะครับอันนี้ดูซิว่าน้องเขาจะฟงแล้วหรือเปล่าโอเคไปทุกคนไปดูกันในเกมครับผมโอเคเราก็ต้องเดินทางไปที่เกาะลิงนะโอเคครับเราก็ต้องบินไปเลยโอเคครับ let's go นี่มีผลแสงก็ค่อนข้างที่จะสบายนะครับในการเดินทางอะนะโอเคไหมครับมาถึงแล้วนะเอา skill แรกของผลที่ใช้อยู่ใช่ไหมแล้วก็ใส่มันโอเค skill แรกของผลที่ใช้อยู่ฟื้บปิ้วอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เดินวนรอบ เอ็น พี ซี ห้ารอบแต่เขาไม่ได้บอกว่าทางซ้ายหรือทางขวาโอเคเราก็เดินวนขวาแล้วกันนะครับเออนี่เขาเรียกวนขวาใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค แล้วก็สุ่มเลยใช่ไหมเออมันไม่มีอะไรมากเลยสุ่มเลยโอเคครับผลที่ได้ก็คือผลตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปับ เฮ้ย เฮ้ยผลดาวเฮ้ยทุกคนว่าไปโคตรจะขังเอาว่าเฮ้ยไอคนที่เขาทำกันอ่ะเขาทำผิดกันหรือเปล่าผมถามแค่นี้แหละเออคนที่แบบว่าคอมเมนต์น่ะเออที่แบบว่าเอ้ยมั่วเปล่าอะไรเงี้ยได้เกลืออะไรเงี้ยเฮ้ยเนี่ยตามตามที่เขาบอกได้จริงนะก็คือผลดอครับก็ผลสุดท้ายที่เขาบอกเลยว่าได้ดอสามรอบเราก็เป็นหนึ่งที่ได้ดอเย็ดเคโคตรสุดทุกคนดูดิเอ้ยสูตรนี้ขลังว่าไปทุกคนครับขลังอยู่ใครที่อยากใช้สูตรนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ได้ทุกคนแบบอาจจะโชคดีได้มังกรใครจะไปรู้นี่ผลดอออกแล้วทุกคนผลดอนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปดูสูตรที่สองเลยดีกว่าครับโอเคสูตรนี้ก็ถือว่าไม่เกลือนะทุกคนไม่เกลือนะสำหรับสูตรนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูสูตรที่สองกันเลยครับผมโอเคครับไป let's go โอเคครับทุกคนมาตอนนี้ผมก็มาอยู่กันในรหัสที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยเป็นไงรหัสนี้มันช่างหล่อเท่เป็นรหัสเดียวนะที่แบบว่าดูดีนะผมแบบแต่งตัวอะไรแบบเออดูเข้าธีมดีนะรหัสอื่นผมนี่ก็แต่งเป็นเบคอนอย่างเดียวเลยนะฮะคือเขาทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกันเออนี่จัดการมันจัดการมันแน่โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราก็ไปดูสูตรที่สองพร้อมกันดีกว่านะครับว่าสูตรนี้มันจะเป็นจังไดนะฮะโอเคอุ้ยเดี๋ยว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  ก่อนตีผมขอไปจัดการไอ้นี่ก่อนละกันนะผมว่าตัวเนี้ยไม่มีดาบไอ้ของไอ้ตัวนี้นะครับผมขอไปจัดการก่อนทุกคนครับไอ้นี่มันเกิดใช่ไหมอืมขอจับมันหน่อยนะเออกูไม่มีดาบมึงกูต้องจัดการมึงให้ได้นี่ครับเรียบร้อยครับผมเย้ เยอะเฮ้ยเฮ้ยอะไรน้องอะไรอ่ะเฮ้ยวอดวอดอิดแดดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรกันนี่ก็คือว่าใช้ดาบสู้ได้อย่างเดียวนะโอ้โหแล้วผมจะสู้ไงวะเนี่ยหมัดก็หมัดกากปึ๊บไม่โดนครับผมจังหวะนี้ยังไงคิวล็อกก็ไม่มีอุ้ยหลบปึ๊บโอเคครับผมทุกคนเฮ้ยเจอคนมาเปิดว่ะสงสัยดวงมันจะดีตัวนี้แบบว่ามันมีคนเคืองเยอะไง ปึ๊บโอ้โหไม่โดนอีกแล้วทุกคนครับผมว่ามันยากว่ะเพราะผมไม่มีผลหนวดดำอะไรเงี้ย combo ไม่ได้นะไม่ได้ผลหนวดดำมาปึ๊บโอเคปาไฟโดน เอ้ยอะไรน้อง อะไรน้องเวลาเองแพ้พี่นี่คือเองเองโคตรกากอะพี่บอกให้จุ๊บเออโดนโดนโดนมาไป อุ้ยอุ้ยแรงแรงแรงนะเนี่ยจะตายนะเนี่ยจะตายนะเนี่ยกู กรูโอเคเรียบร้อยเฮ้อ มันง่ายเกินโอ้โหนี่ขนาดมีแค่ดาบเล่มเดียวเนี่ยมันง่ายเกินน้องเองไปฝึกมาใหม่นะบอกเลยว่าเองไปฝึกมาใหม่เข้ามาเจอกับพี่ฝีมือเรามาคนละชั้นกันน้องโอเคพูดถึงแล้วเราก็ไปดูสูตร กูไปแล้วไปดูสูตรกันเลยดีกว่าทุกคนครับไม่งั้นผมตายแน่ๆถ้าเราไม่ได้ไปดูสูตรเราจะตายนะครับโอเคบิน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 ตึ๊ดโอ้ยเฮ้ยมันจะผมไม่ได้อ่ะมันจะผมไม่ได้นะทุกคนผมขอหนีมาก่อนแล้วกันโอเคหนีมันได้แล้วอืมชิวเกินชิวเกินก็ชิวเกินนะครับก็หนีได้แล้วก็ชิวเกินโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูสูตรของน้องคนนี้กันเลยดีกว่านะครับผมสูตรของน้องคนนี้นะครับทุกคนหนึ่งคือวิ่งรอบเกาะหรือจะบินก็ได้นะครับสองนะครับไปตรวจสุ่มผลห้ามกระโดดคืออะไรไปตัวจะพิมพ์ว่าไปตัวใช่ไหมอ่ะแล้วก็สามว่าพิมพ์ว่าจงเกลือจงเกลือแล้วก็สี่สุ่มได้เลยผมได้ผลมังกรเอาดีน้องเฮ้ยสูตรแค่นี้มันจะได้ผลมังกรเลยเหรอโอ้โห เอาดีทุกคนเราก็ต้องไปดูแล้วแหละครับว่ามันจะได้ผลดีอย่างที่น้องเขาบอกหรือเปล่าเมื่อกี้ก็แบบ พี วี พี มาแล้วมันเจอคน noob โดเกินมาเปิดผมแล้วก็แพ้ผมอันนี้ผมยังงงสเพจโอเคมาเดี๋ยวเราก็ไปทำตามสูตรนี้เลยดีกว่านะครับโอเคครับทุกคนไปดูกันในเกมเลยครับผมโอเคทุกคนครับให้เรานะครับผมวิ่งรอบเกาะหรือจะบินก็ได้เกาะไหนแล้วก็ไม่ระบุด้วยนะโอเคเราก็ต้องไปเกาะลิงแหละครับก็ไปเกาะที่สุ่มแล้วกันเนาะอ่าไปวิ่งรอบเกาะนู้นนะเอาแค่เกาะตรงนี้นะครับไม่ไม่รวมตรงนู้นแล้วกันมาเราเดินดีกว่านะครับถ้าบินเดี๋ยวมันจะแบบว่าไม่ค่อยจะขลังเท่าไหร่โอเคไปทุกคนเฮ้ยปิดหาคีก่อนเดี๋ยวเราดูเป็นคนหาเรื่องโอเคครับผมไปนี่ครับผมวิ่งรอบเกาะไปเลยบอกเลยว่าแป๊บเดียวยังไงก็รอบเกาะเปิดนี่เปิดไปด้วยนะครับผมเปิดเผาจะได้ไวๆปึ๊บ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 โอเครอบเกาะแล้วนะครับแล้วก็ไปตัวที่สุ่มผลห้ามกระโดดโอเคครับห้ามกระโดดโอเคเดินไปเฉยๆก็ได้ไม่โดดก็ได้นี่เดินมาแบบปกติสวัสดีครับอย่าทำอะไรเราเลยนะแล้วก็มาตรงที่สุ่มผลนะครับแล้วพิมพ์ไปว่าโอ้เรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ยน้องเอ็งทำเพื่ออะไรวะเอ็งทำเพื่ออะไรวะเอ็งทำเพื่ออะไรอ่ะเฮ้ยพี่จะสุ่มเอาเฮ้ยจงเกลือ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  <laughs> จงเกลือจงเกลือผมเข้ามาครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บสุ่มสุ่มสุ่มปึ๊บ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  random fruit ฟึบผล smoke oh my goodness โอ้เฮ้ยเกลือว่ะแต่เกลือแล้วพูดแล้วหมั่นไส้พูดแล้วหมั่นไส้คนจะหมั่นไส้ปึ๊บปึ๊บโอเคสวยสวนในนี่ค่อยๆสวนทีละนิดทีละหน่อยนะบอกเลยว่าเมื่อกี้ถ้าโดนแล้วก็มี skill C ของ superhuman บอกเลยว่ามันไม่รอดบอกเลยว่ามันไม่รอด โอเคครับมัน skill ไหนพุ่งบ้างวะเฮ้ยเดี๋ยวตายน้องทุกคนอันนี้มันมัน noob โดเกินอ่ะมันแบบว่ามันเอาผมไม่ตายอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเรียบร้อยปึ๊บหลบปึ๊บโอเคครับผม เฮ้ยทำไมมันปึกจังวะเฮ้ยไอ้นี่มันปึกเกินว่ะเฮ้ยมันจะพยายามไล่ฆ่าผมไม่ได้เลยอ่ะโอเคขอเปิดฮาคิมาก่อนแล้วกันนะอ่าเปิดฮาคิมาก่อนปิ๊บปึ้งปึ๊บโอเคปลาโดนโดน โอเคโดนไปแล้วแล้วเราจะชนะเมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ยมันหนีเว้ยมันหนีเว้ยเฮ้ยช็อตช็อตหนีเว้ยช็อตหนีเว้ยเยเคเยเคเขาหนีว่ะเขาหนีว่ะเยสเยสเมื่อกี้ยังโชว์โก้โชว์เก่งตอนนี้โชว์หนีเยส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 มันมันมันเอาผมไม่ลงหรอกไปทุกคนครับเสียเวลากับมันเนาะโอเคเราไปดูรหัสที่สามกันเลยดีกว่าครับผมทุกคนไป let's go โอเคครับทุกคนและตอนนี้ผมก็มาถึงในรหัสที่สามแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารหัสนี้จะได้สูตรอะไรแล้วเราก็จะสุ่มได้ไหมทุกคนครับในผลมังกรหรือว่าผลพิษผลอะไรก็ได้ที่มันแร่ๆไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูสูตรพร้อมกันเลยดีกว่านะครับกับไอปิโปนูบรอเจอกันได้เลยวันเสาร์นี้อย่าลืมดูซีรีส์ห้าสิบ Day ด้วยนะครับโอเคเราไปดูสูตรที่สามกันเลยดีกว่า let's go สำหรับทางด้านสูตรสุดท้ายที่ผมมองก็จะเป็นของน้องคนนี้นะครับทุกคนโอเค อันแรกจะเป็นเดินวนรอบที่เกาะกลางหนึ่งนะครับแล้วก็ตีบอสแชง รีตัวห้ารอบตีมอนทุกตัวที่อยู่คุกห้าสุ่มโอเคดูดิว่าสูตรนี้มันจะเป็นยังไงทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันดีกว่าหวังว่าสูตรนี้คงจะดีนะครับเพราะมันตีบอสค่อนข้างที่จะหลายตัวอยู่โอเคไปทุกคน let's go โอเคมาทุกคนเราก็ต้องเปลี่ยนผลก่อนแล้วกันนะครับอ่าให้เป็นผลแสงสามารถเดินทางได้โอเค ผลแสงจ๋าอยู่ไหนจ๊ะโอเคอยู่นี่ครับ equip ไปเลยแล้วก็ไปที่เกาะกลางใช่ไหมโอเคไปเกาะกลางบินไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากบ้านหลังสีน้ำเงินตรงนี้แล้วกันนะ วนซ้ายไปโอเคขวาร้ายซ้ายดีอันนี้วนขวานี่วนซ้ายโอเคครับไป let's go man โอเคครับแล้วก็วนมาครบหนึ่งรอบแล้วโอเคต่อไปเขาให้ตีบอสแชงนะเราก็ต้องมุ่งหน้ามาที่เกาะลิงลิงจ๋าลิงเจ๊กเจี๊ยกมาทุกคนแล้วก็ไปที่ถ้ำใช่ไหมแล้วเราก็ไปจัดการแชงแต่ว่าบอสมันยังไม่เกินหรอกนะครับตอนเนี้ยโอเคแต่ผมก็จะทำการเทปทูในการซื้อไป respawn บอสครับผมชิวๆห้าสิบ Robux จัดการชูวิบโอเคครับผมอยู่ อะไรเนี่ยคืออะไรวะมันไม่สามารถได้หรืออะไรคืออะไรไม่สามารถกดซื้อรีได้หรอหรือว่าอะไรครับทุกคน What is that มันคืออะไรวะโอเคเดี๋ยวรอก่อนฟึบให้มันครบ ปึ๊บโอเคกดซื้อปึ๊บ แล้วเราก็อะไรมันคืออะไรอ่ะโอเคผมเข้ามาใหม่แล้วนะครับกด shop แล้วก็ respawn บอสแล้วดูซิว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่าเฮ้ยถ้ารอบนี้ไม่ได้มันก็เกินแล้วนะโอเคครับเรียบร้อยซื้อไปโอเคอ๋อต้องรีโอเค มาได้แล้วเราก็ไปตีบอสแชงกันนะครับอืมเมื่อกี้ไม่ได้โอ้โหเราต้องไปเดินวนใหม่ไหมไม่งั้นมันจะไม่ขังหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับโอเคไม่เป็นไร let's go เลย let's go เลยฮัลโหลแชงเมื่อกี้ข้าอ่อนให้เมื่อกี้อ่องหนีรอบนี้มาจริงแล้วเปิดฮาคินะทุกคนแล้วเราก็จัดการไอ้เจ้าแชงคูดนี่มาเลยเออโพ วี สอง บอกเลยว่าโคตรแรงเออเออมาดิครับเรียบร้อยแล้วเขาบอกให้เรารีตัวเองห้ารอบนะครับโอเคก่อนรีตัวเองขอแป๊บนึงขอ set spawn ไว้ก่อนนี้ก่อนโอเคนะครับอ่ากด set spawn ไปแล้วก็รีตัวห้ารอบใช่ไหม จะไปครับโอเคหนึ่งรอบรอบที่สองรอบที่สาม รอบที่สี่รอบที่ห้าโอเครีตัวครบและต่อไปตีมอนทุกตัวที่อยู่ที่เกาะคุกโอเคครับได้เลยได้เลยที่เกาะคุกเราก็ต้องมุ่งหน้าไปตรงเกาะตรงนู้นนะโอเคครับไปเลย let's go โอเคครับทุกคนมาเรามาถึงกันแล้วนะครับอ่าเราก็ลงไปเขาบอกให้จัดการมอนทุกตัวใช่ไหมได้ผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวเท่านั้นผมจัดการมอนใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีหรือเปล่าโอเคครับผมจัดการเราต้องทำเวลาครับผมนี่จัดการมันนะฮะป้าบอืมบอกเลยโดนอาวุธใหม่หน่อยเป็นไงเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะโดนอาวุธใหม่หน่อยไหมน้องชอโอเคครับจัดการแล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราต้องจัดการก็คือไอ้เจ้าโดฟามิงโก้หวังว่าคงจะได้แว่นเจ้านะเออไม่ได้ครับโอเคถือว่าเด <laughs> โอเคเราก็ต้องกลับไปที่เกาะลิงนะครับโอเคเราก็รีตัวเลยนะฮะเพื่อการเดินทางที่โคตรจะไวแสงแบบว่า The Flash Motherfucker โอเคมาทุกคนเราก็มาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับหวังว่ามันจะได้ผลดีนะครับผมไป ทุกคน let's go man ผลดีต้องมาสาม สอง หนึ่งบายฟึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เย้เจ้ สูตรโคตรขลัง เฮ้ยได้ผลมังกรเฮ้ยเย้เจ้โคตรเอา เฮ้ย สูตรนี้น้องโอเว่น เอ อี พี่บอกเลยว่าสูตรน้องมันโคตรจะขลังเฮ้ย หรือว่ามันจะบวกพลังไอ้ปิโป้นูบด้วยวะเฮ้ยทุกคนผลมังกร เฮ้ยว่าไป เฮ้ย เจ็ดเค ผลมังกรโอ้โห โคตรโชคดีแล้วก็แบบ พูดอะไรไม่ออกทุกคนคือแบบว่า สูตรน้องคือมันดีจัดนะครับคือใครจะเอาไปสูตรนี้เนี่ยก็คือแบบอืได้เลยได้เลยโอเคทุกคนถือว่าวันนี้เนี่ยคือไม่เกลือเลยนะครับคือไม่เกลือเลยในวันเนี้ยรอบแรกก็ได้ผลดอนะครับเออรอบที่สองก็ผล smoke แต่รอบที่สาม dragon fruit ไอเย็ดเค คือไม่เกลือคือแบบสูตรโคตรดีโคตร motherfucker โคตร epic เออทุกคนถือว่าดีมากนะครับอืมโอ้โหวันนี้คือแบบโชคดีจัดเลยสุ่มได้ผลมังกรนะโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็นอนหลับฝันดีและได้ผลมังกรนะฮะทุกคนโอเคก็เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยใครที่มีสูตรดีๆเนี่ยเออรอบหน้าขอผลพิษได้ไหมน้องโอเว่นเอ <laughs> เออใครที่มีสูตรดีๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับโอเคทุกคนก็เจอกัน bye ขอบคุณมากครับทุกคนสูตรโคตรดีบอกเลยอย่าลืมไปใช้กันนะครับ <laughs>